ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นมาฝาก คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะ วันนี้วันที่สองกุมภาแล้วเนาะโอ้วันนี้สวยนะวันที่สองเดือนสองปีสองสองเนาะก็ อยู่ในบรรยากาศของบอลทีมชาติอยู่นะก็ยังสลับสลับกันนะมีบอลทีมชาติช่วงปลายๆและแล้วก็ มีบอล ลีก ทยอยทยอยเปิดมาแล้วเนาะแต่วันนี้มาเป็นบอลแอฟริกันเนชั่นคัพของเราดีกว่าตอนนี้แอฟริกันเนชั่นคัพมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะวันนี้แข่งคู่เดียวก็คือหยิบคู่นี้มาคู่บูกินาฟาโซเจอกับเซเนกัลนะวันนี้เตะกันเวลาตีสองที่สนามสตาร์ทอามาดูอาดิโยนะก็เดี๋ยวมาดู กันนะว่าใครจะได้เป็นทีมแรกที่เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแอฟริกันเนชั่นคัพปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนาะเดี๋ยวก่อนจะไปดูข้อมูลผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะถ้ากดแล้วไปดูกันเลย มาเริ่มจากกราฟิกตัวนี้ก่อนนะเป็นสายตารางของฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพรอบน็อกเอาท์นะไล่ตั้งแต่รอบสิบหกทีมตอนนี้มาถึงรอบรองและมีสายบนนะเป็นคาเมรูนเจอกับอียิปต์สายล่างเป็นบูกินาฟาโซเจอกับเซเนกัลนะคาเมรูนกับอียิปต์ก็น่าจะมากันตามนัดอ่ะแต่ทางสายล่างนี่โอ้โหมีบูกินาฟาโซนะที่ เป็นม้ามืดนะมาจากรอบสิบหกทีมนะรอบสิบหกทีมนี่เสมอกาบอง หนึ่งหนึ่ง มาตีเสมอกาบองได้ช่วงท้ายเกมแล้วก็ชนะจุดโทษส่วน รอบแปดทีมมาเจอตูนิเซียนึกว่าจะไม่รอดนะก็เบียดชนะตูนิเซียมาได้ หนึ่งศูนย์ รอบนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลยนะบูกินาฟาโซมาเจอกับเซเนกัลเต็งต้นๆของทางแอฟริกันเนชั่นคัพเลยในวันนี้ มาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรกันบ้างนะบูกินาฟาโซเจอกับเซเนกัลวันนี้ก็เล่นกันที่คาเมรูนแต่ก็อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานะวันนี้กลับมาร้อนอีกแล้วนะ ยี่สิบเจ็ด องศามาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยสี่นัดหลังสุดนี่เป็นทางบูกินาฟาโซชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอสองแล้วก็เซเนกัลชนะได้หนึ่ง คู่นี้เจอกันมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะเย่าเยือนนะก็เป็นเสมอทั้งคู่เลยนะบูกินาฟาโซเสมอเซเนกัล สองสอง แล้วก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะก่อนหน้านั้นก็เจอในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะในปี สองพันเจ็ด นู่นเลยไกลเลยนะเซเนกัลชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็ สองพันหก บูกินาฟาโซชนะเซเนกัลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะเรียกว่าสถิติ head to head นี่ใกล้เคียงกันมากเลย มาดูฟอร์มหกแมตช์ของทั้งสองทีมกัน บูกินาฟาโซหกแมตช์ล่าสุดนี่ชนะสองเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะก็ไล่ตั้งแต่แอฟริกันเนชั่นคัพคราวนี้เลยนะรอบแรกนัดแรกนี่ไปแพ้แคเมรูนเจ้าภาพนะ สองหนึ่ง นัดที่สองมาชนะเคปเวอร์เด้ได้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามชนะเอธิโปเอ้ยเสมอเอธิโอเปีย หนึ่งหนึ่ง นัด รอบสิบหกทีมเสมอกาบองแล้วก็ไปชนะจุดโทษ รอบ แปด ทีมชนะตูนิเซียมา หนึ่งศูนย์ นะก็โกงความตายมา สองสาม นัดติดกันแล้วนะสำหรับบูกินาฟาโซม้ามืดในคราวนี้ ส่วนทางฝั่งเซเนกัล หก แมตช์ล่าสุดนี้ไม่แพ้ใครเลย ชนะ สี่ เสมอ สอง นะ ฟอร์มในแอฟริกันเนชั่นคัพคราวนี้รอบแรกชนะซิมบับเว หนึ่งศูนย์ เสมอกีนี ศูนย์ศูนย์ เสมอมาลาวี ศูนย์ศูนย์ นะ ในรอบแรกนี่เซเนกัลเครื่องยังไม่ร้อนนะ ยังสตาร์ทไม่ติดนะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นะ ยิงได้ลูกเดียวนะ แต่ไม่เสียประตูเลย พอมารอบสองนี่เริ่ม ฟอร์มดีขึ้นนะ รอบ สิบหก ทีมนี่อัดเคปเวอร์เด้ไป สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดนี่อัดอีควอทอเรียกินีไป สาม ประตูต่อหนึ่งก็เครื่องเริ่มเดินแล้วนะในรอบน็อกเอาท์ยิง สอง ยิง สาม รอบแรกยิงลูกเดียวนะ สาม นัด เซเนกัลเครื่องเริ่มร้อนในรอบน็อกเอาท์แล้วตอนนี้ มาดูประตูได้เสียของทั้งสองทีมกันหน่อย บูกินาฟาโซ สิบหก แมตช์นี้ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สิบ นะ ก็สถิติการยิงประตูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ดีที่เกมรับนะเสีย ศูนย์จุดหกสาม ประตูต่อนัด ส่วนเซเนกัล สิบแปด นัดยิงได้ สามสิบ ลูกเสีย สิบสอง นะ ผลงานการยิงได้นี่ดีกว่าทางบูกินาฟาโซชัดเจน แล้วก็ผลงานในเกมรับนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะ เสียเฉลี่ย ศูนย์จุดหก ประตูต่อนัดทั้งคู่เลย เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยในนัดนี้ มาดูทางด้านตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อย ทางฝั่งบูกินาฟาโซนี่เดือดร้อนเลยนะ มันจะมีสองพี่น้องกอตตาล่าเนี่ยยังลงสนามไม่ได้นะ ทางแดงโก้กอตตาล่านี่คือศูนย์หน้าตัวความหวังเลยยิงได้ชนะ นัด ที่ชนะตูนิเซียมา แต่ว่าไปโดนใบแดงซะ ก็โดนแบนนัดนี้ไปนะ ถ้าจะลงสนามก็คือต้องผ่านเซเนกัลเข้าไปชิงอ่ะถึงจะได้ลงสนามนัดนี้โดนใบแดงลงไม่ได้นะ ส่วนชิบิลคอตตาล่านี่ก็เป็นเซนเตอร์แบ็กนะ ก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ยังต้องเช็คฟิตก่อนลงสนามก็น่าจะเดือดร้อนเลยสำหรับเกมรุกของทางบูกินาฟาโซที่ยิงได้น้อยๆอยู่แล้วนะ แล้วศูนย์หน้าตัวเก่งก็ยังลงสนามไม่ได้ในนัดนี้ ส่วนทางฝั่งเซเนกัลนี่คือไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะ พร้อมลงสนามทุกคนมาเน่กลับมาแล้ว เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยนะ ที่คาดว่าจะลงสนาม ดูทางฝั่งบูกินาฟาโซก่อนเดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังเนาะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ ไม่มีศูนย์หน้าตัวจริงนะ ก็เริ่มไล่ตั้งแต่โก โกชื่อคอฟฟี่นะ เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นแท็บโซบ้ากับควอตตาร่า ทางฝั่งซ้ายเป็นยาโก้ ทางฝั่งขวาเป็นกาโบเร่ มิดฟิลด์ตัวรับสองตัวเป็นตูเล่กับกูเลอานะ มิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวเป็นแบนเด้ บายาร่า และก็แซงกาเล่ ข้างหน้าก็เป็นตาโอเล่นะ ทางฝั่งแอฟริกานี่ตาโอเล่นี่มีทุกทีมนะ เป็นชื่อโหลของฝั่งแอฟริกาเลยนะ ตาโอเล่มีทุกทีมนะไม่รู้อะไรตาโอเล่บ้างนะ มีทุกทีมเลยสำหรับชื่อนี้ มาดูทางฝั่งเซเนกัลบ้างนะ ฟิตเต็มสูบนะ พร้อมลงสนามในแผน สี่ สาม สาม นะ โกเป็นเบนจามินแมนดี้ เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นเดียโลแล้วคูลิบาลีนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นซิส ทางฝั่งขวาเป็นบูนาซา มิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวเป็นชิกูกุยเต้ เนมปาลิสเมนดี้แล้วก็กานาเก ข้างหน้าเป็นเดดฮูนะที่ยังฟอร์มดียิงได้ในนัดที่แล้วก็ได้ไปลงตัวจริงต่อเนื่องแล้วก็มาเน่หายเจ็บกลับมาแล้วก็อิสมาลาซากลับมานะโอ้โหข้างหน้าน่ากลัวมากเลยนะเดดฮูมาเน่แล้วก็อิสมาลาซาเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้ให้เซเนกัลไปต่ออยู่ครึ่งลูกแล้วสกอร์สูงต่ำอยู่ลูกครึ่งควบสองเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมงาน Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนจากข้อมูลที่ดูกันมาทั้งหมดวันนี้ก็ยังมองไปที่ทีมต่อนะมองไปที่เซเนกัลนะบูกินาฟาโซมันเข้ารอบมาอย่างกระท่อนกระแท่นนะเป็นม้ามืดที่ ฟอร์มไม่ค่อยดีหรอกนะแต่ว่ากระท่อนกระแท่นชนะเข้ามาได้ชนะลูกโทษกาบองมายิงท้ายเกมกับตูนิเซียนะนัดนี้มาเจอของแข็งนะเซเนกัลที่พร้อมรบทุกตำแหน่งนะมาเน่อิสมาลาซากลับมาแล้วแล้วเซเนกัลนี่รอบแรกมันดูเหมือนจะฝืดๆนะอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้ก็คือ สามนัดในรอบแรกนี่ยิงได้ลูกเดียวแต่ไม่เสียประตูนะกองหลังเหนียวแต่พอมารอบน็อกเอาท์รอบสิบหกทีมนี่ยิงนัดละสองนัดละสามเรียกว่าเซเนกัลเริ่มเครื่องร้อนเริ่มเข้าขากันแล้ววันนี้สถิติ สูสีแต่ว่าฟอร์มตอนนี้ผมมองว่าเซเนกัลเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนวันนี้ราคาครึ่งลูกผมมองว่าเซเนกัลน่าจะเบียดได้นะมีทีเด็ดจากอิสมาลาซากับมาเน่แล้วก็เดดฮูนัดที่แล้วก็ยิงได้นะนัดนี้ก็น่าจะฟอร์มดีต่อเนื่องตรงกลางของ ทางเซเนกัลนี่เหนือกว่าชัดเจนอ่ะเนมปาลิสเมนดี้อย่างเงี้ยทางคิกูกุยเต้ไกนาเกนี่คือมีประสบการณ์ในลีกระดับสูงน่าจะครองเกมได้ทั้งหมดนะวันนี้บทไปเรื่อยๆเซเนกัลน่าจะชนะเผลอๆติดสกอร์สูงไว้ด้วยนะวันนี้สกอร์สูงต่ำอยู่ลูกครึ่งควบสองก็ขยับขยับสกอร์สูงไว้หน่อยก็ดีนะแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็เล่นราคาอย่างเดียวนะครึ่งลูกวันนี้เชื่อใจไปทางเซเนกัลราคาครึ่งลูกสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะมีแอดด้วยนะ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะก็ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกบอลแอฟริกาบอลการย้ายตัวการอะไรก็เอามาคุยกันสนุกสนานในไลน์ได้นะก็ฝากกันไว้นะ @scsn นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันเป็นคู่ๆได้นะเดี๋ยวก็จะไล่ตอบให้ส่วนคู่ที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้ช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีในช่องทางไลน์เนาะก็ฝากกันไว้หน่อย @scsn ส่วนอีกสองช่องทางในการติดตามผมก็คือทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันเนาะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper นะก็วันนี้ ฝากไว้ที่เซเนกัลราคาครึ่งลูกเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ